เคยเขียนไปไว้ว่า การที่เราจะต้องจากกันไปเนี่ย จะต้องมีสักวันหนึ่ง แต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนกัน เพราะว่าสิ่งที่ไม่แน่นอนมันก็คือเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ที่กลัวมากคือกลัว ต้องจากไปก่อน แต่ว่าดีใจที่ พี่ดมเขาไปก่อน การไปก่อนในที่นี้เนี่ย ก่อนหน้าที่คุณพ่อเรียกคุณพ่อนะคะนี่คุณแม่นะคะ ก่อนหน้าที่คุณพ่อจะป่วยเนี่ย จะเป็นเบาหวานมาก่อน แล้วการที่เป็นเบาหวานแล้วก็คุณพ่อจะไม่ระวังเรื่องอาหารทำให้เบาหวานเนี่ยขึ้นสูงทำให้น็อกบ่อยๆ เมื่อมีอาการน็อกบ่อยๆแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ร่างกายชอกช้ำไปเรื่อยๆแต่แท้ที่จริงแล้วการที่ไม่บำรุงสุขภาพทำให้โรคอื่นแทรกซ้อน การเสียชีวิตของคุณพ่อคือเป็น ไขมันในเส้นเลือด เส้นเลือดในสมองตีบ แล้วเมื่อเข้ารับการรักษาฉุกเฉินเข้าอยู่ในห้อง ICU เนี่ยก็ เป็น ติดเชื้อที่ปอด ทำให้การจากไปเนี่ย รวดเร็ว ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเราไม่คาดคิดว่าพ่อจะไปเร็วขนาดนี้ ทีนี้เมื่อการจากไปเนี่ยเป็นการสูญเสียซึ่งเป็นสิ่งที่ เราแต่ละครอบครัวเนี่ยเป็นความทุกข์ แต่ก็มีมุมหนึ่งที่ มีความคิดลึกในใจในการที่เรามารู้จักกับพระเจ้าแล้วเนี่ย เป็นสิ่งที่เปิดช่องทางให้คุณพ่อไปสู่ที่สันติสุขมากกว่าที่จะอยู่ในโลกนี้ ก่อนหน้าที่คุณพ่อจะจากไปเนี่ยเราได้ไปเยี่ยมทุกวันวันละครั้งสองครั้งในเวลาที่กำหนดให้เยี่ยมเพราะเป็นอยู่ที่ห้อง ICU คุณพ่อนอนหลับไปตั้งแต่ เข้าโรงพยาบาลในจำนวนเวลา7วันที่อยู่โรงพยาบาลนั้นนะ ไม่มีความรู้สึกใดๆและเราจะไปอธิษฐาน สิ่งที่อธิษฐานคือพูดว่า คุณพ่อจากไปเนี่ย แต่เราจะพบกันอีก เพราะความเชื่อของคริสเตียนนั้นไม่ใช่การดับสูญไปแล้วสูญสิ้น มันมีโลกใหม่หรือเป็นสิ่งที่ ความเชื่อของคน มากมายในโลกนี้มีความเชื่อมั่นใจว่าเมื่อเราจากไปแล้วเนี่ย เราจะไปสู่สิ่งที่ดี เพราะว่าความดีของใครก็ตามไม่ได้ความดีจากการที่การกระทำของตัวเอง เราแต่ละคนล้วนแต่มีสิ่งดีและสิ่งชั่วในตัวเอง แต่พระเจ้านั้นได้มารับในสิ่งที่ชั่วช้าของชีวิตของเราทุกคน แม้ดิฉันเองก็มีสิ่งที่ชั่วในตัวเยอะ มีความดีก็มาก แต่ส่วนที่ชั่วนั้น พระเยซูนั้นเป็นผู้เป็นแพะรับบาปแทน ตรงนี้เองทำให้ดิฉันมั่นใจว่า คุณพ่อนั้นปลอดจากบาป ปราศจากความผิดบาปทั้งปวง เพราะฉะนั้นคุณพ่อจึงเป็นคนบริสุทธิ์ เพราะว่าวันแรกที่คุณพ่อเชื่อพระเจ้านั้นเป็นวันที่คุณพ่อมีความทุกข์ที่ไปอยู่ที่แม่ฮ่องสอน การไปอยู่แม่ฮ่องสอนของการที่ข้าราชการไม่มีแม่บ้านอยู่เนี่ยคุณพ่อก็จะมีเพื่อนฝูงมากมาย การดื่ม ทำให้คุณพ่อเนี่ยนอนไม่หลับ นอนไม่หลับวันแล้ววันเล่าจนกระทั่ง5 วัน คุณพ่อไม่หลับทั้งกลางวันกลางคืน ทำงานไม่ได้แล้วก็โทรเรียกมาว่า ให้คุณแม่ไป เมื่อไปแล้วเนี่ย คุณแม่ก็พึ่งพาในพระเจ้า เพราะว่าไม่ว่าจะทานยาอะไรก็แล้วแต่ คุณพ่อก็ไม่สามารถนอนหลับได้ เป็นความทรมานที่สุด พ่อบอกว่าขออยากหลับ แม่บอกพ่อขอพระเจ้าช่วยนะ พ่อเชื่อไหมว่าพระเจ้าจะทำให้พ่อหลับ เมื่อพ่อสุดที่จะที่พึ่งที่ไหนละอะละพระเจ้าช่วยลูกด้วยเถอะ ก็อธิษฐาน เมื่อใจอธิษฐานด้วยความปรารถนาดีด้วยความรักเนี่ยพ่อเต็มใจเชื่อต้องการพึ่ง อย่างสุดกำลังประกอบกันเนี่ย ฤทธิเดชของพระเจ้าปรากฏขึ้น คุณพ่อหลับสนิทจนกระทั่งถึง 8 โมงเช้า ในค่ำวันนั้น พอตื่นขึ้นคุณพ่อสดชื่นมากเลย คุณพ่อบอกว่ากลับเชียงใหม่ จะไปโบสถ์ด้วย ในวันนั้นเป็นวันที่พ่อมีท่าทีเปิดใจที่สุด ทั้งที่ก่อนหน้านั้นคุณพ่อแอนตี้แล้วก็ไล่พวกเราออกนอกบ้านเพราะความไม่เข้าใจ ว่าเมียนั้นทำไมถึงต้องไปหลงไหลสิ่งที่งมงาย แต่ในวันนั้น พ่อเปิดใจ แล้วเดินเข้าไปที่โบสถ์ด้วยความเต็มใจจำได้ว่าดร.รังสรรค์เป็นศิษยาภิบาลตอนนั้น แล้วคุณพ่อเองเดินเข้าไปแล้วบอกว่าขอเป็นลูกพระเจ้าด้วยคนขอเป็นลูกพระเจ้าด้วยคน อาจารย์ดร.อาจารย์กรกฎยังเป็นผู้ที่นำรับเชื่อ ฉะนั้นเป็นวันที่พ่อมีความสุขมาก แต่การดำเนินชีวิตก็กลับไปกลับมาแต่ท้ายที่สุดนั้น คุณพ่อได้ไปโบสถ์ทุกเช้าและไปฟังลูกชายคนโตเทศนา และก็ แม้กระทั่ง ช่วงโควิดคุณพ่อฟังไลฟ์สดจากลูกชายคนเล็กซึ่งเป็นศิษยาภิบาลเช่นเดียวกันที่กรุงเทพ เพราะฉะนั้นการสุดท้ายที่คุณพ่อรับเชื่อเนี่ย หลายอย่างที่พระเจ้าช่วยเหลือในขั้นตอนต่างๆคุณพ่อจะหกล้มหลายครั้งมีวันหนึ่งก็คือเดินไปที่โรงพยาบาลไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วนัดคุณแม่ให้ไปรับ แต่ก็ช้าก็ไม่เชิงช้าเพราะเห็นว่าคุณพ่อเสร็จเร็วก็เดินกลับมาพอกลับมาแล้วเนี่ย มาพิงสะพานพอพิงเสร็จแล้วก็ หงายหลังตกสะพานสูง8 เมตร ตกลงไป แล้วแม่เองก็ขับรถไปรับพ่อที่โรงพยาบาลก็ไม่เจอ ไม่เจอก็กลับบ้าน สักครู่ก็ได้รับโทรศัพท์ว่า คุณอุดมอยู่ที่โรงพยาบาล เราก็ทำไม ก็ไปอยู่ก็ในที่สุดก็ ไปเห็นพ่อนอนยิ้มอยู่ที่บนเตียงฉุกเฉิน บอกว่าตลกจังเลยตกลงไปแล้วเปียกน้ำหมดเนี่ยเราปีนขึ้นมาได้นะ แล้วในที่สุดก็เดินได้ มีครั้งหนึ่งพ่อก็เดินไม่ได้ด้วยการอุบัติเหตุต่างๆชีวิตระหกระเหินแต่รู้ว่าอยู่ในการ ตะล่อมของพระเจ้าให้มาอยู่ในความรักของพระเจ้าเสมอให้พ่อมีประสบการณ์ที่ไม่น่าเชื่อที่เดินไม่ได้แล้วก็เดินได้ ถ้าจะเล่าแล้วก็เรื่องยาว แต่ณตอนนี้เนี่ย ในคุณพ่อจากไปนับจากวันนั้นถึงวันนี้เป็นวันที่10คุณแม่เองอยู่บ้านคนเดียว เดิมจะอยู่กัน2คนตายายแต่พระเจ้ามีแผนการที่ดี คือทำให้น้องคนเล็กร่วมกับภรรยาได้ย้ายกลับมาอยู่เชียงใหม่ และเมื่อพ่ออยู่กรุงเทพนั้นก็มีความหลงไหลในหลานแล้วก็อยากจะอยู่ที่นั่นไปตลอด แต่เหตุการณ์โควิดทำให้ลูกชายคนเล็กมาอยู่มาทำบ้านช่องให้สะอาดสะอ้านแล้วก็ทำบ้านให้ดีขึ้น คุณพ่อกลับมาด้วยความสุข ลูกชายคนกลางได้ ให้มา นั่งรถ ฉุกเฉินของโรงพยาบาล ขับมาอย่างรวดเร็วมาอยู่ที่บ้าน คุณพ่อมีความสุขอยู่ช่วงระยะหนึ่ง หลังจากนั้นก็เข้าโรงพยาบาล เหตุการณ์เป็น step step นี้รู้ว่าเป็นแผนการของพระเจ้าทุกขั้นตอน ในเวลาที่พ่อจากไปเนี้ยในความเป็นจริงในความสภาพปกติของมนุษย์เนี่ย การเป็นภรรยาเนี่ยมันจะต้อง จะว่าเสียใจก็ไม่เชิง แต่เป็นการอาลัยอาวรณ์ที่เราได้เห็นหน้ากันทุกวัน ตรงนี้เขานอนตรงนั้นเขาเดินตรงนี้เขาอย่างงู้นอย่างนี้มันจะทำให้เราคิด และยิ่งระยะหลังเนี่ยเราไปค้นหารูปภาพของเขาเนี่ย มันเกิดความคิดถึง พ่อหล่อจังเลยนะทำไมแต่ก่อนไม่เห็นเลยว่าหล่อแล้วตอนเนี้ย พ่อหล่อมากดูแล้วดูอีกน้ำตาก็ไหลแล้วก็ร้องไห้ แต่เป็นการร้องไห้ที่รู้สึกว่าระบายให้ความทุกข์มันหมดไป แต่จริงนั้น ไม่มีความ ทุกข์ร้อนเดือดร้อนใดๆเลยในหัวใจ แต่มีความสุขเพราะคิดว่าพ่อเนี่ยจากไปอย่างสุขสบาย พ่อไม่ทรมานเลย เพราะเข้าโรงพยาบาลเนี่ย ไม่ได้เจ็บปวดใดๆเพราะพ่อไม่มีความรู้สึก ครั้งสุดท้ายที่จะไปอธิษฐานคุณพ่อจะหลับตาอยู่เสมอแล้วลูกสะใภ้คนเล็กก็จะนำว่าคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่มาแล้วพี่ก๊อฟมาแล้วใครๆมาแล้ว คุณพ่อก็จะลืมตาเล็กๆน้อยๆลืมตาแต่ในวันสุดท้ายเนี่ย ได้อธิษฐานแล้วก็ไปกอดแล้วบอกคุณพ่อ พ่อเป็นลูกของพระเจ้า พระเยซูเลือกคุณพ่อไว้แล้วที่จะไปอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้าบนสวรรค์พ่อจะไม่เจ็บปวดใดๆเลย และชื่อของพ่อบันทึกไว้บนสวรรค์แล้วพระเจ้าเป็นเจ้าของสวรรค์ในโลกนี้เนี่ยพระเจ้าเป็นเจ้าของโลกและพระเจ้าเป็นเจ้าของสวรรค์ และพระเจ้าเป็นเจ้าของนรกด้วยแต่พระเจ้าปรารถนาให้ทุกคนเนี่ยไปอยู่ที่สวรรค์ การไปสวรรค์ไม่ใช่เป็นคนดี ไปสวรรค์ไม่ใช่เป็นคนดี แต่ไปสวรรค์ ไปโดยทางที่พระเยซูมาลบบาปเหลือศูนย์คุณพ่อได้รับการลบบาปเหลือศูนย์แล้ว พ่อ ตั้งใจกับพระเจ้าในระยะสุดท้ายเนี่ยเป็นสิ่งที่ปรารถนาที่สุดแล้วก็กอดพ่อแล้วก็อธิษฐาน ลูกสะใภ้บอกว่าคุณพ่อ พ่อลืมตาโตสองข้างเลยตาลืมตาโตซึ่งปกติพ่อจะหลับอธิษฐานแล้วพ่อตาโตขึ้นมา พ่อรับทราบ พอกลับมาจากโรงพยาบาล 2 ทุ่ม มาถึงบ้านยังไม่ทันเท่าไหร่โทรศัพท์บอกว่าคุณพ่อเสียชีวิตแล้ว ตอนนั้นก็ตกใจงงพักหนึ่ง แต่ก็ลำดับเหตุการณ์ในสภาพจะปรับสภาพจิตใจได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่าเบาตัวและ เห็นถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่บอกว่าเราจะไม่ทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆภาระต่างๆยกออกไป ก่อนหน้านั้นประมาณ1 เดือน หนักมากในการดูแลคุณพ่อ เพราะคุณพ่อจะเดินไม่ได้ติดเตียงจะเข้าห้องน้ำก็ลำบากเราจะต้องปฏิบัติเรื่องขับถ่าย แล้วระหว่างที่คุณพ่ออยู่7 วันที่โรงพยาบาลนั้น จะอยู่อีกกี่ปีจะต้องนอน บางคน เป็น5 ปี10 ปีที่ต้องมานอนให้เราปฏิบัติบอกพระเจ้าอย่าให้เขารับ ความทุกข์ทรมานเลยถ้าเป็นเวลาของพระองค์ขอพระองค์ทรงรับเข้าไปด้วยความรวดเร็วและ ไม่เจ็บปวดใดๆเหตุการณ์ก็จึงจบอย่างง่ายดายและรวดเร็ว ฉะนั้นจึงเป็นเวลาที่คุณแม่จะได้พักผ่อน เพราะวัยก็75 ปีนี้เหน็ดเหนื่อยมาก็นาน ระยะหลังก็เป็นเวลาที่จะได้พักผ่อน คุณพ่อก็พักผ่อนบนสวรรค์คุณแม่ก็ผ่อนบนโลก ตอนหลังก็จะไปเจอกัน อีกนิดหนึ่ง ในการที่ได้ อยู่ใคร่ครวญ ที่ไม่เห็นหน้ากันนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราระลึกถึง การเผชิญหน้ากันระหว่างสามีภรรยาก็รู้แล้วว่าเราเจอเหมือนนั่นแต่เมื่อเรามานั่งคิดดูเนี่ยเราเห็นความดีของเขาผุดขึ้นมาในสมองมากมาย คุณพ่อเป็นคนดีมาก ที่ดีคือเขารักครอบครัวและรักลูก จะถามถึงคนนั้นยังไงคนนี้ยังไงตลอดเวลา เพราะพ่อไม่ถามลูกจะถามทางแม่ แล้วคุณพ่อเนี่ยไม่มีหญิงใดเลยในหัวใจ เพราะว่าคุณแม่ก็สวยอยู่แล้ว เพราะนั้นคุณพ่อเนี่ยรักมาก รักแม่มากคนเดียว เพราะฉะนั้นไม่เคยที่จะระแวงเลย และเราจะได้ยินจากเพื่อนฝูงจะบอก เพื่อนฝูงจะบอกเป็นเสียงเดียวกันไม่ว่าเพื่อนฝูงนั้นจะอยู่ ส่วนไหนของที่ต่างๆจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คุณพิมพ์สวัยคุณดมนี่ยอดเยี่ยมนะเขารักคุณมาก เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ แล้วพ่อหล่อหุ่น smart ยิ่งมองก็ยิ่งคิดถึงแต่เราจะเจอกันอีกในภายหลัง เรามีลูกที่หล่อเราภูมิใจเพราะมาจากพ่อ ขอบคุณพระเจ้าจุดหนึ่งก็คือว่า ลูกทุกคนแสนดี เพราะพระเจ้าทำให้ลูกดี ลูกมีความรับผิดชอบ อย่างสูงทุกคน ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เป็นคนรู้จัก ใช้จ่ายเป็นคนรู้จักเก็บออมเป็นรู้แผนการอนาคต คือเรียกว่าเขาฉลาดกว่าแม่ หลายอย่างเราต้องมีคุณลูกๆเตือน แต่ก็เป็นความภาคภูมิใจที่เป็นกำไรชีวิตที่เราต่อสู้มาในชีวิตและมีลูกชาย3 คน ที่เราไม่ได้ปั้นแต่งเขาเลยแต่พระเจ้าเบื้องหลังเป็นผู้ประคับประคองอนาคตของเขา ไปซ้ายไปขวาไปข้างหน้าไปข้างหลังพระเจ้านำพาวิถีชีวิต แม่เป็นนักอธิษฐาน การอธิษฐานของแม่ได้รับคำตอบ มากมาย และรู้ว่าพระเจ้าเนี่ย ได้ฟังคำ ตอบ ได้ฟังคำทูลขอแม้เราไม่พูด แค่นึกพระเจ้าก็ตอบ เพราะฉะนั้น จึงอยากจะหวังใจว่าการไปสวรรค์นั้นมารู้จักกับเจ้าของสวรรค์เหมือนเราไปอเมริกามีพาสปอร์ต ถ้าเรามารู้จักพระเจ้าพระเจ้านะไม่เป็นสากล พระเจ้าไม่ใช่เป็นศาสนาใดของโลก ของที่หนึ่งที่ใดแต่เป็นของทุกคน สุดท้ายดิฉันจะจบลงด้วยอยากจะอธิษฐานเผื่อทุกท่านนะคะ อนุญาตนะคะ สาธุการพระนามพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ ที่วันนี้เราเห็นความรักของพี่น้องทั้งหลาย เป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นเจ้านายเป็นผู้ที่เราคุ้นเคย ได้มาร่วม พิธีไว้อาลัย และทุกคนนั้นล้วนแต่มาด้วยความปรารถนาดีและจริงใจ ขอพระเจ้าทรงโปรดอำนวยอวยพระพร ให้ทุกท่านนั้นปลอดภัย มีสุขภาพที่ดีมีธุรกิจจำเริญก้าวหน้ามีภาวะเศรษฐกิจที่มั่นคง ไม่ขัดสนสิ่งดีใดๆและมีความ จำเริญ มั่งคั่งในทุกสถานการณ์อำนวยอวยพรให้ครอบครัวนั้นมีสันติสุขและมีความสำเร็จมีลูกหลานที่จำเริญ ปราศจากทุกภัยทั้งสิ้น ขอฝากเราทั้งหลายที่อยู่ใน ความรักของพระเจ้าตลอดไป ทูลขอทั้งสิ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ครับขอขอบคุณคุณแม่พิมพ์